หนูขอเคลียร์ก่อน มาข้างหน้าให้มันจบ คือหนูอะยังไม่ได้สระผม พี่พี่แล้วก็ไม่มีใครคุยกับหนูว่าพี่ทำอะไรกันอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ พี่ณชาใช้อะไรให้พี่วอนบ้างหรือว่าไง มาผมเปิดอ่าพี่เปิด พี่ลุงต้องตามแล้วปะ พี่ลุงก็ต้องตามนะคะ สวัสดีนะคะพี่บ๊อบสมิธค่ะ สวัสดีนะคะ อ้าวเพลงจบ <laughs> พี่บ๊อบขาส่งอีโมจินี่ไม่กดใจส้มด้วยเหรอคะ โอ้ยพี่ดอนคนแรก พี่ดอนค่ะ รักพี่ดอนนะคะผม หญิงรักพี่ดอนนะคะ พี่บ๊อบเปิดทีเขา <laughs> พี่บ๊อบเปิดทีค่ะ เปิดได้เลยนะคะพี่บูมสวัสดีนะคะ ขอบคุณใจส้มนะคะพี่ค่ะพี่บิ๊กสวัสดีนะคะ ไม่เปิดหน่อยเหรอคะ ผมขอแบบไม่ต้องบอกรักนะ <laughs> เอาเอาไปคำว่าอะไรเอาหวานหวานก่อนทุกวันเหรอเดี๋ยวให้เจ้าหญิงเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูไปเลยสวัสดีนะคะ เอาเลยไหมคะน้องไททัน เริ่มเลยไหมคะพี่บูมชู พี่บ๊อบขา พี่บ๊อบพี่บ๊อบมี พี่บ๊อบมี มีอะไรอะลืมเลย ลืมพี่บ๊อบมีแฟนเหมือนพี่ณชาไหมคะ พี่บ๊อบมีแฟนเหมือนพี่ณชาไปแล้วหรือเปล่าหรือพี่บ๊อบโสดค่ะเต้นเอาเถอะ เอาบอกรักมันไม่น่ารักหรอไททันเอาอะไรไททัน อุ๊ย เออพี่บ๊อบค่ะพี่ณชาเก็บไม่โสดไม่มีคนคุม หนูไม่คุมค่ะแต่ก็หนูก็โสดเหมือนกันค่ะพี่บ๊อบค่ะ พี่ป่องป่องสวัสดีนะคะ มีพาดพิงด้วยนะ <laughs> ก็พี่ณชาไม่โสดถ้าไม่บอกรักต้องเต้นนะเอาเต้นนะเอา <laughs> ทำไมทำตัวแบบนี้ เอาเต้นสิบวินะคะพี่เบนจี้ค่ะสวัสดีพี่ดูเดี๋ยวนะคนนึงส่งคนนึงแบบคนนึงขอแทนมันได้เหรอคะอยากดูก็ส่งเองนะคะพี่ลุง พี่หนูสวัสดีนะคะพี่หนูพี่เบนจี้สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ป๊อปสวัสดีนะคะผมขอบคุณใจส้มนะคะ ผมว่าต้องเต้นแหละ อ่าเดี๋ยวเต้นให้สิบวินะคะ เพลงเดิม เราจะเต้นเพลงเดียวพี่เราเต้นเป็นเพลงเดียวนะคะ เสร็จแล้วครับ น้องบอมมันยังไม่สามทุ่มครึ่งป่ะ <laughs> เฮ้ยพี่ทำไมต่างหูมันไม่อยู่นิ่งๆอ่ะ พี่นัชชาไม่โสดอ่ะออกออก ออกเลยไม่โสดอ่ะออกไปเลยค่ะ <laughs> ล้อเล่น ไวมาก ก็หนูเต้นไม่เป็นเพลงนี้หนูเต้นเป็นแต่ อี เค ยู เนี่ยอ่ะหนูเต้น อี เค ยู แทนได้ไหม <laughs> พี่พี่ขอแบบเพลงน่ารักได้ไหมโอเคไม่โอเคไม่สามทุ่มครึ่งใช่พี่แต่พี่พี่ต้องฟังโฆษณาก่อนนะ <laughs> คือก่อนโฆษณาก็ต้องเน็ตกากด้วย
ขอแนะนำไอศครีมรสชาติใหม่จากแมกนัมแมกนัมมัทฉะครัมโบได้เกาหลีอร่อยเพราะมีมัทฉะเข้มข้น
เออ แมกนัมด้วยนะคะแป๊บนะคะปิดร้านก่อนได้ค่ะร้านอะไรคะ
แล้ว ช็อกโกแลตโปรตีน ที่พอเคี้ยว
พี่บ๊อบเดี๋ยวหนูไปปิดช่วยได้นะคะ
แน่นอน
หนูขยันทำงานนะคะพี่บ๊อบขา
อร่อย
ชาที่มันเย็นกินเป็นไหม
ได้แล้ว
ขอบคุณนะคะพี่ต่อค่ะ
มาก
ยอทอโพโม มันมาไม่ได้ คือนี่ไลฟ์อยู่ไงมันจะมาได้ยังไงอะ เพื่อนเขาเอาไปตอบแชทเพื่อนไม่ได้เนี่ย พี่พี่ค่ะไตตันเดี๋ยวจะเต้นเพลงนี้ให้เราเต้นเป็นเพลงเดียว
私が見せてあげる。
น้องบอกเบอร์เพลงนี้ น่ารัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ารักจริงเหรอก่อนพี่บ๊อบขาปิดร้านหรือยังคะ นี่คือปิดร้านเสร็จหรือยังคะ พี่เบนจี้ มันดีกว่าใน story หรือเปล่า สวัสดีนะคะ คือหนูทำถึงหรือยัง สวัสดีนะคะจริงแท้ที่สุดเออจริงไรคะ พี่มันต้องเต้นปาปิจูโร่ป่ะ <laughs> พี่บ๊อบพี่บ๊อบค่ะแค่ติดตามเหรอคะพี่บ๊อบมีใครอยากดูอีกไหมครับน้องส่งเฉยๆก็ได้ หรือหรือหรือบอบอยอยากดู Emergency หรือเปล่า สวัสดีนะคะ ถ้าไม่มีใครอยากดูอีกหนูจะได้นั่งลง <laughs> จบจบเลยจบเรื่อง
私が見せてあげる。
เห็นแค่นี้ชุดนักศึกษาดูออกหรือเปล่าได้แต่ยิ้มหวานแหละไม่มีทางได้เขาเป็นหวานใจหรอก เอ้า พี่พี่พิมพ์ผิดห้องวะเนี่ยคือหนูเล็งยุทธอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวมาอีกรอบเดี๋ยวมาส่งอยู่ข้างนอกโอเค เตรียมดู emergency นะบอบอ leader หนูเต้น เป็นเพลงเดียวที่หนูเต้นไม่เป็นเอา พี่พี่พี่บอบขอบคุณใจส้มนะคะ พี่เชียร์ลีดเดอร์เป็นเพลงเดียวที่หนูเต้นไม่ได้อะใครจะเป็นเหยื่อให้เจ้าหญิงใช่ค่ะใครจะเป็นเหยื่อเออ พี่ไม่เคยเห็น วี เจ หลงรักยูซะแล้ว ขอบคุณนะคะพี่บิ๊กค่ะ ถ้าไม่เคยเห็นก็มาห้องหนู ค่าฝึกเพลงนี้เท่าไหร่ เพลงอะไร เพลงอะไรวันนี้น้องไม่ได้มาเล่นๆน้องๆมาเล่น คือหนูก็มาเล่นของหนูอะ แต่หนูมาหาค่าเทอมนะคะ leader น้องลองเสนอราคามาให้พี่ก่อน พี่วายไลฟ์สวัสดีนะคะ
คราบเปื้อนได้มากกว่าเดิม
เอางี้นะคะ
สูตรผสานกับ seed oil ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย
ไป สมัครโยทอพรีเมียมให้หน่อย
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ช่วย
สมัครโยทอพรีเมียมยี่สิบก็เต้นได้แค่เนี้ย
ผิวดูเป็นธรรม
มันยังไม่ค่อยได้อะมันหาจังหวะเข้าไม่ได้เลยค่ะ